กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาการดำหน้าพี่น้องเอ้ยเมาดำเพราะว่าย่านน้ำบกกันเบิดปลาเนาะนี่นี่คือแน่นี่เลยพี่น้อง น้ำเบิดแล้วก็บ่ได้ดำ เฮาก็เผาดำย่านน้ำเบิดปลาพี่น้องเอ้ยทั้งดำแล้วก็ ลกกะไปนำเนาะ พากันดำหุมดำแล้วก็ลกกะไปนำบัดนี้ ยามแลงก็สิลงลกกะพี่น้องเอ้ย ดำก็หาก็ได้หน้าจักไห้สองสี่ หก หากะได้หน้าหกเจ็ดไห้เจ็ดไห้พี่น้องเอ้ย ได้หน้าเจ็ดไห้ พี่น้อง กินข้าวก็จนบ่พร้อมกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าผ้าวย่านน้ำมัน บกปลาเนาะเฮาก็ผ้าวดำต่างคนต่างกินกินข้าวก็ได้น้องตาลขึ้นมาน้ำลังหมู่พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนกันกินแล้วก็ขึ้นผู้ไปลกกะนำกันไปลกกะเลยพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนกันผู้ขึ้นผู้ลงหั่นแหละ น้องตาลเพิ่นก็หาก็ขึ้นมากินแถมเพิ่นก็กินซ่ากว่าหมู่ดอก กินข้าวกับหยังน้องตาล โอ้ต้มไก่ใส่ไข่มดแดงหน่อยหนึ่งพี่น้อง แจ่วตำมะคุง กินอยู่เทิง ไหนาเลย แดดก็แห้งแห้งพี่น้องมื้อนี้นะ แดดก็โพดว่าแดดแดดแห้งอะไรอะรอเนาะ จนเจ็บหัวเลยแดดตอนนี้นะกะ แดดนั้น ไหมอะไรอะรอ เพื่อดำมันหน้าแล้วนี่หน้านี่เป็นนั่นพุ่นแหละก้นหมอพี่น้องเอ้ย <laughs> ความดำน่ะก้นหมอ ข้าวสวย สอนะข้าวสวยไปไปลกกะพี่น้องไปลกกะนำกันพี่น้องเอ้ย แดดแห้งแห้งพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังย่างสิไปลกกาพี่น้องเอ้ย กำลังย่างขึ้นไปลกกา เปลี่ยนกันกินกับน้ำตาล หากะแล้ว ดำหน้าจนบ่มีเวลาถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยผ้าเอาแห้ง ผ้าเอาลาย กะลงมือละคลิปสองคลิปกะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้า บางทีแบบมือเฮาบ่ว่างหั้นนะ เฮาก็บ่ได้ลงคลิปหั้นนะพี่น้อง คือในนี้แล้วเฮาก็เมาเผาอยากเห็นมันแล้ว พอมีแต่ในเฮือนตัวเองเนาะ อัน มื้อนี้อัน อันน้องสาวหลาเพิ่นก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นพาผัวเพิ่นไปอันพุ่นแหละ ไปกวดไปเอกอยู่สวรรค์พอ อยู่ตัวเมืองสวรรณเขต เพิ่นพาผัวเพิ่นไปเอกไปกวด เพิ่นเป็นโรคกระเพาะนะเป็นมาตั้งแต่ ใด เฮ็ดแต่เวียกแต่งานแล่น ห้าน แต่เฮ็ดเวียกนะพี่น้อง กับขายเครื่องออนไลน์แล้วพอได้ใช้ได้จ่าย ได้แต่หาแต่สิบ จนบ่มีเวลากินข้าวกินน้ำ กระโพดกระโพ แล้วก็เพิ่นก็แต่ยังน้อยเพิ่นก็เป็นลูกที่ว่ากำพร้าพี่น้องเอ้ย ผัวของอันน้องสาลานะ เพิ่นเป็นลูกกำพร้า ฮะ อันคือว่านั่นแม่เนยเก็บเลย ที่ว่าเป็นบ่อ ที่ว่าเป็นบ่วงนะ แล้วข้างหนึ่งนะมันเป็นปาก เพิ่น เพิ่นอันเป็นลูกกำพร้า เพิ่นแบบว่าแม่เพิ่นน่ะพ่อเพิ่นน่ะกับแม่เพิ่นน่ะเลิกกัน และเพิ่นก็เลยอยู่กับคนอื่นนั่นแหละ อยู่กับพี่น้องของแม่ว่าซั่นซะ อยู่ไปเรื่อยๆก็เลยแบบว่าก็อยู่กับคนอื่นเนาะมันก็บ่คืออยู่กับพ่อแม่ตัวเองเนาะพี่น้อง ก็ยามได้กินข้าวยามอดข้าวยามได้กินนั่นแหละ เฮ็ดแต่เวียกแต่งานนั่นแหละ เป็นแบบว่าชีวิตเพิ่นน่าสงสาร คือแนวนี้แหละเพิ่นจังเป็นมุกเป็นใจนะ
คุณวางหัวคุณ
เพราะว่ากำพร้าพ่อแม่
ยังคุณ
ก็เลยต้องเฮ็ดเองทุกอย่างก็เลยได้ส่ำที่เห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ฐานะครอบครัวเพิ่นก็ได้ บ่ได้ร่ำได้รวยหาเงินแต่งเมียเองได้นะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาลงกาน้ำกันนะพี่น้องเด้อ
เฒ่าแม่ก็ลงมาลุยซอยมื้อนี้ กะบ่พอดำพี่น้องเอ้ย
แอวก็พอเจ็บแอวโอ้ย
มื้ออื่นก็ยังบ่พอดำอีก
สบายดีพี่น้องเอ้ย สบายดี แล้วแม่ก็อยู่ที่ร้านโอ้เร็ว ไม่ยัง เนี่ยที่ผมช่วยทางเลย
เจ็บแอวอะดอกมันทรมาน
เฮ้ย ทางนี้ของมันของที่จ่อย
<laughs> ถึงสิเฒ่าแต่ใจวัยรุ่นเว้ย
ยังว่าของ
คำเว้าเนาะ
เด้อ
เว้าให้กำลังใจตัวเอง
ยังว่ามาของดีจ่อย ตอนนี้คะถ้ากับเที่ยงครึ่งเนาะเขาก็ลงเลย ยังบริการด้ามพี่น้องเลย
แม่น ลงไปซ้ายมาไล่กินข้าวอยู่ข้างหน้าแม่อะเนย
มาลงแล้วว่ามาสิลงมาลงมาลงแล้วว่า
กินข้าวแล้วก็ขึ้นมานี่ เปลี่ยนกันกินอยู่กับน้องตาลน้องตาลหากระยาน้ำลังหมูพี่น้องเอ้ย
มาลงมาลงเขาจะมานั่งอยู่ห้องยามบริการ
แม่น ข้าวเห็ดขึ้นในนี่เลยพี่น้องยำหน้า อันนี้คือความจริงเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าดราม่าเด้อพี่น้อง ความจริง ที่เฮาเว้านี่
ดราม่า โอ้ยดราม่าอะไรไปทีนี้
<laughs> เพิ่นก็เคยผ่านมาคือกันแหละเนาะ
กินเนาะ
ก็ให้กำลังใจน้องนัดเข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจน้องนัดแล้วก็ครอบครัวเข้ามานำหน่อยเนาะ ขอกำลังใจแรงมกแรงใจจากพี่น้อง อย่าทิบอย่าปากันเด้อพี่น้องเด้อผักเบิ่งผักส้มหน่อยเด้อพี่น้อง
โอ้งู ตันแหละ น้องนัด
โอ้ยให้มันตันซะแน่มันแดดอยู่เบิดมือจนเจ็บหัวเลยตอนนี้นะ
โอ้ย อย่าไปป้ามันใหญ่จืดได้ อย่าป้ามันใหญ่จืดได้พี่น้อง เบิ่งแม่ยายจื้นหน่อยเด้อ เบิ่งแม่ยายจื้นหน่อยเด้อพี่น้อง
<laughs>
โอ้ย
หมวกกุ๊บกับบ่มีบ่แม่
บ่มีหากับบ่เห็น
ยังคือเคียนแบบนั้นน่ะนะเออคือว่าเลยซื้อมาบ่ครบกัน เท่าแม่บ่ได้
ว่าว่าโค
ซื้อมาน้องขอดเอาไปอันหนึ่ง น้องขอดเอาไปอันหนึ่งอยู่เฮือนแม่น้องกิ๊กอันหนึ่งเอามาก็ได้ สะพอจังเสียตลอด <laughs> น้องขอดมาก็ใส่เมื่อซ้ำ เลยบ่ครบกัน
แม่ยายเครียด
เขาน้องขอดน้องยอดก็คือสีดำหน้าพี่น้องเอ้ย
พี่น้องแม่ยายเครียดเอาแต่เครื่องหัวพี่น้อง
<laughs> จะเครียดนะได้ดอกก็ให้ประธานผู้ส้มเบิ่งด้วยฮะเวลาเครียดนะ ปุ้ยหน้าตากับหัวนี่บ่ได้เครียดพี่น้องเอ้ย
เบิ่งสิเครียดอันนี้ บ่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 มันเสียเวลามันเสียเวลา งับมาแล้ว
<laughs> หน้าตากับหัวนี่บ่ได้เขียนเขียนเอาแต่งอนพี่น้องเอ้ย งอนแล้วญาติมันดำงอนนะ หน้านี่มันขาวอยู่แล้ว <laughs> โอ้ยหน้าท่าแม่นี่ขาวอยู่แล้วงอนเพิ่นน่ะดำเพิ่นเลยเขียนเอางอน พี่น้องมื้อนี้ก็ยังบ่ได้ลงคลิปอยู่พี่น้องว่าสิเฮาหายไปไสเนาะเฮาดำนาพี่น้องเอ้ย สิย้ำอีกเทื่อก็คือดำนาเผาดำยันน้ำเบิดป่าพี่น้อง ก็เลยบ่มีเวลาสิเสิร์ชหาถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย อันยายอันตายายก็คือว่าดำเลยได้เนาะสนี่
แม่
เออตายายก็ดำเลยได้พี่น้องเอ้ย
ตามพร้อมกัน
อืม ว่างๆจักมื้อสิได้ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง บ่อนตายายเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ไส
เนี่ยโคมเขาเป็นแมลง
เป็นทุ่งนาแบบใด <laughs> นี่มีแต่เงี้ยงโลกเงี้ยงโคมลกกาแล้วเมื่อคืนนี่ก็ได้ ลกกากลางคืนได้พี่น้องค่ะเขาบ่ได้ถ่ายคลิปเมื่อคืน ลกนำกันสามคนน้องสละแม่น้องอันเนยเนาะ สามคนสนีป่าเมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดเวียกซอยทาแม่เพราะว่าเพิ่นนั่นปรุงน้ำมะนงมะนะน้ำมันลงวัดลงถวายวัดพี่น้องเอ้ยกลางคืนลงคู่มื้อ ก็เลยต้องแบ่งแบ่งหน้าที่กัน
มาถ่ายทุกคน
ก็สึกกำลังว่าว่าเฮ้ยสนีป่าก็งองก้นมาใส่ไข่แท้ๆ <laughs>
มาถ่ายนะทุกคนเด้อ
พี่น้องเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย
โอ้ยสนี่มันก็เป็นนั่นน่ะมันจะงอกว่าท่านมันก็งอก
<laughs>
ให้ระบบประหาระบบประหากูมา
แต่ยังน้อยน้องว่าบ่แม่นสนี่ก็ขึ้นได้น้องนัดนี่ขึ้นโกกิซี่เก่งคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย วิธีหาเงินคือหาอยู่แถว ต้นขี้ซี่พี่น้อง อันขี้ซี่เลี้ยงจังจังได้ใหญ่มาปานนี้นะพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าใหญ่ก็ได้
ตะกี้น่ะเฒ่าแม่นั่น ถ้าแม่กับลูกเต้านี่บ่เคยดอกว่าสิไป กลางบ้านหรือว่าไปหลอกกลางบ้านนะพี่น้องเอ้ยผู้แหละ อยู่ป่าต้นขี้ซี่ผู้แหละไผมาก็บ่เห็นดอกมาหาอยู่เฮือนก็ได้
โอ้ย เกิดเป็นมือกะห่อเข่าไปเข่ามา
ชีวิตนะพี่น้องเอ้ยบ่จักบ่อยากเว้าเล่าความหลังนั่น เบิดมื้อก็บ่เบิด มาเห็นปัจจุบันดีกว่าเนาะพี่น้อง
ห่อมา
ขอกำลังใจจากพี่น้องนี่แล้วให้กำลังใจกัน พี่น้องเฮาสิบ่เว้าหลายพี่น้องเอ้ยลงลกกะก่อนตอนนี้นะพี่น้อง ลงลกกะก่อน เฮาก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงบัดสุขุสุคนพี่น้องสบายด
เออก็ได้ว่าสินางว่าอยู่ข้างหน้าสันดอกี สบายดีพี่น้อง
ว้ายสนี่เตมาใส่เลยพี่น้อง
น้องสบายดี
เขาจะได้ปิดกล้องเลยได้พี่น้องเอ้ย <laughs>
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
แม่เงยน่ะ
โอ้
ฮักวะเมื่อยพี่น้องเอ้ย
เมื่อยพะสัน <laughs>